กันไปถ่ายทำฉากใหญ่ฉากนี้ค่ะ ที่เขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นเขาชนไก่แต่ว่าเป็นฉากชนช้างค่ะ ไปติดตามกับคุณอัธชัยหาดอ้านค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งฉากใหญ่ของละครเรื่องข้าบดินทร์จากค่าย TVC นะครับที่ยกกองมาถ่ายทำกันที่เขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรี โดยฉากนี้เจมมาจะต้องนำทัพช้างของไทยบุกเข้าตีเมืองโจดกของยวนนะครับโดยมีนักแสดงและตัวประกอบร่วมเข้าฉากกว่า 300 ชีวิตเลยครับ โดยความยากของการถ่ายทำฉากนี้นอกจากจะต้องควบคุมคิวบู๊ของเหล่านักแสดงให้เป็นไปตามกระบวนทัพแล้ว การจัดการกับช้างที่นำมาเข้าฉากถึง 5 เชือกก็เป็นเรื่องสำคัญ โดยควานช้างจะต้องแต่งกายเป็นนายท้ายช้างและพลทหารเข้าฉากเพื่อควบคุมช้างให้เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่ต้องการ ซึ่งงานนี้พี่ปิ่นณัฐนันท์ผู้จัดละครและพี่หนุ่มอรรถพรผู้กำกับ ก็ถึงกับต้องมาคอยดูแลการถ่ายทำกันอย่างใกล้ชิด เพราะฉากนี้เป็นฉากกลางวันที่ต้องเร่งถ่ายทำให้เสร็จก่อนหมดแสงพระอาทิตย์อีกด้วย ทางด้านเจมมาที่ต้องเข้าฉากอยู่บนหลังช้างทั้งวันก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้มาฝึกขี่ช้างและสร้างความคุ้นเคยกับช้างเชือกนี้มากว่า 1 เดือนทำให้สามารถสื่อสารกันได้เป็นอย่างดี
จริงๆก็สนุกมากครับแล้วก็ค่อนข้างจะ ผมว่ามันดีครับเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ใหญ่ใช่ไหมว่าถ้าเกิดเราขี่เขาได้แล้วก็เขาเชื่อฟังเราก็จะเป็นความรู้สึกที่สนุกมากครับผมตอนเล่นก็โอ้โห เต็มที่ครับแล้วก็ค่อนข้างจะ ลืมร้อนเลยครับผม <laughs> แล้วพี่ๆทุกคนก็เล่นกันเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นพี่ป่าพี่กิกพี่ๆควานช้างทุกๆท่านเขาก็เต็มที่มากๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับรวมไปถึงสตันด้วยครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับละครเรื่องข้าบดินทร์ครับผม ช่อง 3ครับ
แม้ว่าการถ่ายทำวันนี้จะลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่เจมมาที่กำลังสนุกกับการตีกอล์ฟในยามว่างก็ดันทำลูกกอล์ฟตกหลุมจนต้องลำบากทีมงานมาช่วยกันขุดแบบนี้
หาลูกกอล์ฟ
เดือดร้อนทีมงานเลย ทำอะไรชอบเดือดร้อนชาวบ้านเขานะผม
ติดตามความน่ารักของหนุ่มเจมส์ได้ในละครเรื่องข้าบดินทร์ที่ถ่ายทำกันไปได้กว่า 90% แล้ว และจะ on air ให้ชมทางช่อง 3 เร็วๆนี้ อัจฉริยะหาดอ้าน รายงาน